กัดด้วย โดนแล้วครับผม โดนแล้วเคโลครับ
กี่คนหรือแข้งไก่
โอ้ยมาแล้วโอ้ยแรงดี
กี่คน
โอ้ยแรงดีซะด้วยกี่คนหรือว่า
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้าตกปลา Channel นะครับผม วันนี้เรามีโปรแกรมออกตกปลาอีกแล้วนะครับ สมาชิกของเราก็มีโกวัตน้าเอ็มน้าเบงนะครับ แล้วก็ฝั่งท้ายเรือก็มีน้าติงนะครับผม นี่น้าติงครับ แล้วก็น้าปานของเรานั่นเองนะครับผม วันนี้เรามากับเรือบังใหม่นะครับ วันนี้บังใหม่จะพาออกไปแนวเกาะลิเปและเกาะไข่นะครับผม เดี๋ยวยังไงฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe บ้าตกปลา Channel ด้วยนะครับผม ไปชมกันเลยครับ
บางใหม่พาถึงกองแรกแล้วนะครับ นี่นาติงครับนาติง
ครับ
นาปานครับผม
สวัสดีครับ
โอเค เดี๋ยวเราต้องรีบครับ เดี๋ยวเพื่อนเอาไปก่อน โอเคครับผมลงไม้เลข micro jig 20 กรัม ใส่ไม่ออกนานด้วย
มาถึงนะครับ เราก็เล่นเป็นเกม micro jig กันก่อนนะครับผม บางใหม่บอกว่าแถวนี้มีกระมงนะครับ เผื่อได้กระมง
หมายเลขไม่โดนนะครับน้ำเปล่า
เราก็จิกกันไปพักใหญ่ๆนะครับ ยังไม่โดนปลาเลย ยังไม่มีใครเปิดหัวเลยนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าด้วยสภาพอากาศที่เมฆครึ้มหรือเปล่าไม่มีแดดเลยนะครับ วันนี้บางใหม่เลยพาเราย้ายเข้ามา ใกล้กับเกาะลิเปนะครับผม
เปลี่ยนมาเล่นเคโลนะครับ ตอนนี้ เข้ามาข้างเกาะ เคโลนอนท่อนะปานนะครับผม
หลังจากที่บางไม้พามาใกล้เกาะลิเปนะครับผมก็เปลี่ยนมาเล่นเป็น Carolina rig นะครับ ใช้หนอนท่อของน้าปานนะครับ วันนี้ เผื่อเราจะเจอปลากันบ้างนะครับ
สาวขุนทำงานไหมสาวขุน
จะเป็นปลาพวกสีขนแข้งไก่หรือว่ากำมงอะไรพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวมารอดูกันนะครับ ว่าเปลี่ยนมาเล่นเคโลแล้วจะได้ปลาตัวแรกหรือเปล่า
แต่เหลี่ยมเนี้ยลึกมากนะ
เฮ้ยอะไรเลยวะ
นั่นแหละ นั่นแหละ
นั่นแหละเชือกเต็ม
ลอยไหมเบง ลอยไหม ลอย
<laughs> กัดเว้ย โดนแล้วครับผม
โอ้ย
โดนแล้วเคโลครับ
สี่คนสี่คนสี่คนหรือแข้งไก่
โอ้ยมาแล้วโอ้ยแรงดี
สี่คน
โอ้ยแรงดีซะด้วย
โดน
สี่คนหรือว่าหางเข็งครับ
สี่คน
ได้ลั่นแล้วเช้าเช้า มาแล้วตามยับอยู่สองทีครับตัวนี้โอ้ย
เจ้าเราก็ร้อยอย่างเงี้ย
มาแล้ว
ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้
ได้อยู่แล้ว
อะไรครับ
เหยื่อท่อน้ำปานนะครับผมมิสเตอร์ปาน
โอ้ยตัวนั้นเป็นเงี้ย
มาแล้วตัวแรก หยิกกัดอยู่สองรอบกัน นี่ครับ
มันตักปากกวันเด็กกันทุก
ปลาอะไรปลาอะไร
อะไรไม่รู้ครับดูก่อนครับสีขนหรือเปล่าไม่รู้
มันตีคนเลย
เหมือนสีขนนะครับแต่ว่าไม่รู้
อะไรนะเป๊กอะไร
เดี๋ยวครับ ไม่รู้แข่งไก่หรือว่าสีขนครับ
อะไรครับ อะไรครับ
ยังไม่ยอมครับ
ไอ้เงี้ย ใส่สวย
อาจจะใช้โอเคครับตัวนี้
ใส่สวยนะ
มาแล้วเก่ง
แก่งไก่ หางแข็งหางแข็งโอ้ยสวยสวย ใส่สวยครับแกโล
แข่งแต่ตัวใหญ่ อย่างนี้นะ
นี่ครับผมสวยๆเลย
โอ้ยใส่ย่างครับ
เต็มปากครับเคโลนะปาน
ย่างครับ
ตัวแรกครับลั่นแล้ว ครับผม มันรู้เนี่ยว่ายังคนคอยกินอ่างแข้งนี่
โอ้โหล้วนเลย
ผมอยู่ใต้เลย
นี่นะครับนอนทอดน้ำปาน เดี๋ยว present หน่อยครับนอนจะวิ่งนะครับผม เหยื่อหลอนนะครับเหยื่อหลอน <laughs> หลอนปลา
เหยื่อวิ่งครับตัวนี้ปลากัดแล้วไม่เห็นเหยื่อ
เหยื่อวิ่งครับ กัดแต่ตาเบ็ดครับเหยื่อไม่พังนะครับแบบนี้ save เหยื่อ เอาครับผม
โอเคลูก
ลองดูครับเราโดนเหลี่ยมนั้นนะครับเมื่อกี้
ไม่ปลาก็หินครับเดือนนั้น
เฮโลนะครับหนอนท่อน้ำปาน ทำงานแล้วครับ
จะมีฝูงไหมนะเป๊ก
นี่ครับหาอยู่ครับ
อันนะอันนะ เล็ง
อือฮึ
เล็งเล็ง
หลวนจริงเนี่ย
เล็งหลอนแล้วเจ้านี่ เอาไปแล้วครับ มันเอาไปแล้ว
พอเราอะ เราจะเหลือไหมเนี่ย
เอาไปแล้ว เอาไปใส่เหยื่อชิกแปลงๆไปเลย
ไม่ดีครับไม่ดีครับ
หลังจากที่ผมได้ปลาตัวแรกนะครับ เราก็ตีเคโลกันมาพักใหญ่ ๆ แล้วนะครับ ไม่เจอปลาเลยนะครับ เจอแต่ฝูงไอ้เต็กเล้งนะครับ กัดเหยื่อเราไปหลายตัวเลย เราเลยย้ายจากเกาะลิเปนะครับ เดินทางไปยังเกาะไข่นะครับผม
อินเปครับอินน้ำเป
ปลามุงของนี่ไปท่องตัวได้ปลามุงมารับ
เล้ง
ลิงลิง โอ้ยลิงครับผม
ลูกปลา
มีไซส์ด้วย
เล็ก ลิงครับ
ชอบจริงๆหลุดเลย
กาดมา
ขาดแน่เลยขาดโอ้หลุดครับหลุดคล่องครับคล่อง
โอ้ย ไอ้ลิงพี่ดู
ไอ้ลิงครับ
สูงเลย มาทีนึงมันที่กระโดดเลย
เต้ยังไงลิงนี่
ไอ้ลิงตัวใหญ่ซะด้วย
ลิงเทียบเลยครับ
เปลี่ยนจากไอ้ลิงเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับ
อินซีก้างเขียวนะครับ โอ้หลงบ้าพี่เลย โดน
อุ้ยนะปานโดนอีกแล้วครับ
เล็งแล้ว
เล้งอีกแล้ว
เอาก่อนนั้นให้ขึ้นมาก่อน
ไอ้ยา
มาจริงๆ
สู้เว้ย
โอ้ยพี่ติงโดนครับ
มุงเลยนะ
นาติงโดนแล้วครับผม
โดนครับอะไรครับ
โดนแล้วครับ อุ้ยอุ้ย
เห
อุ้ย
มือนอินซีเลย
โอ้ย
เหมือนอินซีเลย
โดดแล้วโดดแล้วเสียดไหม
เหมือนอินซีเลยครับเอ้ามันกล้าไปนี่
โอ้ยมันคาบเหยื่อ
จริงเหรอ
เฮ้ย
เออมันคาบเก๋า
ฮ่า
เฮ้ยนั่นนะตาก
สากไหมอะ
เละเลย
สากสาก
ตาเติมไป กูจะปล่อยก็ปล่อยไม่ได้แล้ว
มันมาคาบปลาครับมันมาคาบปลา
เปียกก็เปียก
เพียดอย่างมันตู้อยู่นี่ผม
โอ้ยเฮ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 ้ย
โอ้ยนอนนะ
เฮ้ย
บังเอาแล้ว นี่ของ
รุด
ไอ้
อะไรวะ
แล้ว
เหมือนซากกะเดียวมัน
ดูปลา
รุดเสียแล้ว จัดไม่เต็มแล้วอ่ะเป็นลานเลย
ฮะ
งางนั่นแหละ
อ๋อ ทุ่งด้วยบังวิ่งดิ นี่กด นั่นไหม
โดนถุงแล้วด้วย
เอาดำๆไปก่อน ติดมัวหมดเดี๋ยวไปติดดำเป็ดอยู่กัน
เอามาเลยครับ
เดี๋ยว
เก่ง
หางเก่งเหรอ
ไปไง
โอ้หางเก่งซะใหญ่
ดูจะหมดเลยก็
ถุงด้วย
เดี๋ยวนะพี่
เอายกไป เกาโยอยู่เจ็บไหม ตาเบ็ดตาเบ็ด
ได้ไหม
ที่พามา
ตัวย่างนะตัวย่างนะ ยกเลยก็ได้ โดน
ได้สักที
ไอ้
ไม่ทันเลยก่อน
เก่งตัวใหญ่ซุปเปอร์ชิคใช่ไหม
นี่ครับ
ซุปเปอร์จิกซุปเปอร์จิก
เอาไปดิ
ซุปเปอร์จิก
นี่ครับพี่ติง
โอ้ยใส่เนี้ย
เดี๋ยวซุปเปอร์จิกเบ็ดนะตุ๊ก
พี่ติงโชว์ปลาเลยครับ นี่ครับผมสวยงามสวยงาม ขุดกันอยู่นานนะครับ
เนี่ยเล่น
นี่ครับตั้งลำแล้วครับ
เนี่ยโกปัง
โกโลปาเซียน อันนี้ก็วัด
เอาก็หลอก
หางเก่งครับ
เก่งครับ
เอา แล้ว แต่บ้านยังทุ่งมือ
ต้องมือแต่หัวมี
มั่วแล้วครับตอนนี้มั่วแล้ว
ไปเช็คข้างหน้าเลยก็ต้องไปเช็คข้างหน้าเลย
โอ้ลาบหยิกเลยนะ
คีบหลังเหมือนเลย
บังไม่ละเดี๋ยวนี้ยิง
นี่ไงน้ำอยู่กว่านี้เรื่องไงลมอยู่กว่านี้ เหลือได้เลยตรงนี้
เอาครับ มาสาวขนซาบิกิกันบ้าง
เข้าหน้าบ้านเรา
บายบายวันนี้หาตัวยากจริงๆ
เลยว่าได้ชื่อหน้าบ้านเราเดี๋ยววิ่งหน้าบ้านเอาคนนี้เลยเอา
ช่วงบ่ายนะครับเราก็เปลี่ยนมาเล่นเป็นสาวขนซาบิกินะครับ
โดนเลยได้บ้าง
ยกวนแล้ว
หาปลาพวกหางเหลืองอะไรพวกนี้นะครับผม
ปลาไปไหนหมดวันนี้
นี่ข้าวเต็มก้อนเลยนี่
หลาบักโรน
นี่ก็น่าใส่เยื่อน
ลาครับลา
อะไรที่บอกว่าเอาไม่ขึ้นไม่ขึ้น
โอ้
ปลาอะไรวะ
หลังชีวิตแล้วครับ
สาวนซะด้วยสาวนซาบิกิน้ำตาลครับตัวนี้
โอ้มงไงนะ
มงไม่รู้มงหัวเลย หนังชีวิตแล้วครับ
อ๋อไอ้นู่นนะวินอยู่ข้างบนแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นอยู่
เอาวินก่อน
ชีวิตนะครับ
อืม
ขาดใช่ไหม
ขาด โอเคครับผมวันนี้พอแค่นี้แล้วกัน <laughs> นี่ฝนนะครับมาอย่างแรงเลย โดนไปแล้วชุดหนึ่งนะครับผมเปียกกันทั้งเรือ โอเคถอยทับตะวันนะ
ถอย
ยอมก่อนยอม วันนี้ต้องยอม
เดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับสภาพอากาศก็ แปรปรวนนะครับผมมีเมฆฝนนะครับท้องฟ้ามืดมิดมาเลยนะครับผมแล้วก็ลมแรงด้วย ไตเลยบอกว่าต้องกลับแล้วนะครับทริปนี้ ทะเลยากที่จะคาดเดาจริงๆนะครับผม อากาศดีๆอยู่นะครับเผลอแป๊บเดียว เราจะโดนพายุฝนเล่นงานซะแล้วนะ ก็เลยต้องเดินทางกลับครับทริปนี้ ปลาก็ได้ไม่เยอะนะครับผม
นี่นะครับตอนนี้ต้องมาแอบกันก่อนนะครับผม
มาแล้วครับ
มาแล้วครับลมแรงด้วย นี่ครับผม นี่ครับต้องมาแอบกันข้างเกาะลังนะครับบางปลามาแอบก่อนวิ่งไม่ทันนะครับ มาเร็วมากนู่น มาน่ากลัวเลยทีเดียว นี่นะครับทะเลคาดเดายากจริงๆ อากาศดีอยู่นะครับทั้งวัน พอตอนเย็นโดนก้อนใหญ่เลยครับ